สวัสดีครับผมอันนี้ ลูกค้ามารับรถนะครับ เป็นอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ รุ่น V ทีมเทา ตอนนี้ก็กำลังถึงขั้นตอนการ แนะนำ การใช้รถตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวรถ และก็ออปชั่นของแถมต่างๆ ว่าลูกค้าได้ตามที่ เซลล์สัญญาไว้ไหม นี่ครับภายในตกแต่ง ด้วยเบาะ โทนสีเข้มออกแนวสไตล์ยุโรปยุโรป ครับด้านอันนี้ด้านหลัง ภายในจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมได้ข่าวว่า เซลล์เป็นคนแถมให้ลูกค้าแต่รูปแบบสามารถ ให้ลูกค้าเลือกได้ ตัวเบาะตัวนี้เรามีมากกว่าสิบสีนะครับ เลือกได้เลย นอกจากแถมเบาะ แถมขอบข้างประตูด้วยครับผม นี่ขอบข้างประตูหลัง แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าจะมี แผง ประตูหน้า แล้วก็ตัวของคอนโซล อันนี้ เป็นโปรโมชั่นที่แถมให้ลูกค้าไปด้วย ลองไปดูต่อครับ อันนี้เซลล์กำลังแนะนำขั้นตอนการ แต่รถตรวจสอบ
ไม่มีตะข่ายกันให้ครับครับมีข้อดีข้อเสียก็ แต่ว่าเคยเกิดขึ้นไหมในขับ
สวยครับคันนี้ ชุดแต่งนี่เป็นของ Ultimate นะครับ Ultimate อันนี้เซลล์ก็แถมให้นะครับ แถมให้ลูกค้า เป็นชุดแต่ง Ultimate บอกต้องบอกไว้ก่อนว่ารุ่น V ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ รุ่น V จะเป็นแบบนี้
ฝากแนะนำบ้างไหมครับมีรถเพื่อนอยากได้รถเติมหน่อยเลยนะ จำได้ไหม เอานาวาร่าเลยใหญ่ๆเนี่ยขับนาวาร่า ตัวใหญ่ๆเนี่ยขับนาวาร่า
ตอนตอนที่เปิดตัวตอนแรกเนี่ยเป็นแบบยอมนั่งที่เออเป็นโต
แล้วระบบระบบเครื่องเสียงเราถามว่า เราเราจะเอาเรื่อง ก่อนจะตัด
ลูกค้ามีเลิก สิบโมงแปดนาทีครับในตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนของการตรวจสอบความเรียบร้อยในตัวรถแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมีตัวของการส่งมอบถ่ายรูป
จะไปเปลี่ยนแม็กเหรอ เปลี่ยนแม็กร้อยพี่นะ
ถูกใจกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นอยู่ครับผม อ่า
ของยางใช่ไหม ลองได้
อันนี้ก็อันนี้เป็นการ
ไม่ถึงแล้ว มาถ่ายรูปกันหน่อยเก็บที่ลึกกันเลย
ลูกค้าอันนี้ ง่ายๆง่ายๆสบายๆครับ อันนี้
เต็มอ่ะ เต็มยังได้ยัง
ลูกค้าเตรียม
เอาเอาเข้ามาให้ถ่ายได้ไหมใครอยากถ่ายได้เลยนะ
อ่าให้เห็นป้ายแดงนิดหนึ่งครับ อ่า โอเคครับกำลังสวยครับผม
โอเคโอเค โอเค
อ่า
ใกล้ๆกันนะ
โอเคครับ ถ่ายหลาย ๆ รูปหน่อยนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อเก็บภาพรายละเอียดเป็นภาพนิ่งนะครับผม